ว้าว ไปไหนมาจ้าบอกหน่อยนะคนดี ไปเก็บดอกแคมาแกงส้มจ้า บ้านเราตอนนี้ออกดอกเต็ม หน้าหนาวเนาะผัดกวางตุ้ง ผัดใส่เส้นหมี่ก็อร่อย ดอกแคไหมค่ะมาเบิ่งเด้อปวดพ่อบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ยเต็มสวนอยู่นะคะ ใครรู้จักดอกแคแกงส้ม แกงส้มดอกแค ดูเห็ดเป็นผู้เป็นพวงอยู่เห็ดไหม วิเอามานึ่งเอามาหมก หมกใส่ไข่อร่อยอร่อยหมกเห็ดนะคะ ใส่ผักอีตู หมกเห็ดบ้านเราไม่อดไม่อยากดูเป็น เด็ดมาพุ่มเดียวจนจะนี่ยังไม่ แกงส้มดอกแคอุ้ยฝั่งทางนู้นล่ะ Vivi เข้าครัววันนี้วันศุกร์เสาร์ ไปทานร้านอาหาร ปลาตัวโตๆหนูชอบชอบเดือดผุดๆทอดไฟเบอร์3เบอร์4ถ้าอยากให้ปลาทอดปลานิล บุยบุย ยัดไส้ด้วยหอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เมื่อวานก็อร่อยเมื่อวานลืมโชว์แกง เขียวหวานใส่ขนมจีนน้ำยาทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ อุ้ยเดือดผุดๆทอดปลาไฟเบอร์ไหนถึงจะให้อร่อย เบอร์3แล้วตอนนี้ยังไม่กลับถ้ากลับด้านก็ต้องเดือดค่ะ ปลาจ้าปลา แกงส้มดอกแคไปเก็บดอกแคมา อุ้ย ไม่อดไม่อยากบ้านเราปลูกดอกแคก็ไว้กินได้นะคะ สุดยอด อุ้ยทำบ้านน้องหอมถึงบ้านพี่สันพี่สิมกเห็ด เอาเห็ดเห็ดมันเยอะชุบแป้ง ทอดปลาวันนี้เมนู บางทีก็นึ่งใส่ผักก็ได้แจ่ว พริกดิบอุ้ยอร่อยนะคะ อยู่บ้านเรากินผักผลไม้ไม่อดไม่อยาก สุดยอดมีความสุขที่สุด ในสามโลก